ทีนี้พาไปดูเรื่องของการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ภาคใต้ไปสู่มาตรฐานฮาลาลนะคะ โดยจังหวัดยะลาค่ะเดินหน้าอบรมเข้มผู้ประกอบการ ห้าสิบ ราย ดันผลิตภัณฑ์ภาคใต้ชายแดนสู่มาตรฐานฮาลาลสากล รับเทรนด์ตลาดมุสลิมโลกค่ะ ที่ห้องประชุมวลัยสองโรงแรมยะลารามา อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดยะลาค่ะ ได้จัดพิธีเปิดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตตามข้อกำหนดฮาลาล ภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ภาคใต้ชายแดนสู่มาตรฐานฮาลาล การอบรมในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายสมบัติสุวรรณมณี อุตสาหกรรมจังหวัดยะลา และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยมีเป้าหมายพัฒนาประกอบการและวิสาหกิจชุมชนประเภทอาหารและอื่นๆในพื้นที่รวม ห้าสิบ ราย วัตถุประสงค์หลักคือการเสริมสร้างองค์ความรู้ครบวงจรให้แก่ผู้ประกอบการ ทั้งในด้านการผลิต การบริการ การพัฒนาบุคลากร และแนวทางการขอรับรองมาตรฐานฮาลาลที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม เพื่อเตรียมความพร้อมสถานประกอบการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับข้อกำหนดฮาลาลสากล รองรับการขยายตลาดสู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นตลาดศักยภาพสูง
นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าสินค้าอาหารและเครื่องดื่มคงครองส่วนแบ่งอันดับหนึ่งด้วยมูลค่า หนึ่งจุดสามแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ การอบรมครั้งนี้ถือเป็นโอกาสทองสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่ที่มีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมในการส่งออกสินค้าฮาลาลโดยเฉพาะการเจาะตลาดประเทศเศรษฐกิจหลักอย่างตะวันออกกลาง ซึ่งโครงการนี้ครับครอบคลุมการอบรมเชิงลึก การพัฒนาสถานประกอบการให้ได้มาตรฐาน การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ต้นแบบ ตลอดจนการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ จากบริษัท แอร์ยีนะเวิลด์พลัสจำกัด และบริษัท พรายรีเสิร์ชโซลูชั่นจำกัดครับ